เมื่อพูดถึงสามก๊ก ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงอาจจะเป็นภาพของความทะเยอทะยาน การทรยศหักหลัง หรือกลยุทธ์อันลุ่มลึกที่ยากจะหยั่งถึง แต่ถ้าเราลองมองเข้าไปในจิตใจของเหล่าตัวละครเอก ไม่ว่าจะเป็นโจโฉ เล่าปี่ หรือขงเบ้ง เราจะพบว่าพวกเขาไม่ได้ดำรงอยู่ด้วยความมืดมิด หรือความคิดลบไปเสียทั้งหมด ตรงกันข้ามครับ ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และเต็มไปด้วยภัยคุกคามรอบด้าน พวกเขาจำเป็นต้องมีพลังคิดบวกที่แข็งแกร่งเป็นเกราะกำบัง เป็นแรงขับเคลื่อน และเป็นรากฐานในการตัดสินใจทุกอย่างที่ส่งผลต่อความเป็นความตายของตนเอง และผู้คนนับแสน หลักการคิดบวกในบริบทของสามก๊กนั้น ไม่ได้หมายถึงการโลกสวย หรือการปฏิเสธความจริงอันโหดร้าย แต่มันคือทัศนคติแห่งการมองเห็นโอกาสในวิกฤต และการยืนหยัดอย่างมีเป้าหมาย แม้ต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้นับครั้งไม่ถ้วน ลองจินตนาการดูนะครับ ในยุคที่บ้านเมืองแตกแยก ผู้คนต้องอพยพหนีภัยสงคราม การจะรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งได้นั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังทหารหรือเสบียงอาหารเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของพลังใจของผู้นำและผู้ตามที่ต้องมีร่วมกัน หากผู้นำมีความคิดลบ มองไม่เห็นหนทางข้างหน้า ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองและพรรคพวก ก๊กนั้นก็จะล่มสลายลงอย่างรวดเร็ว โจโฉเองก็เคยพ่ายแพ้มาหลายครั้ง เล่าปี่ก็ต้องหนีเอาตัวรอดจนแทบไม่มีที่ซุกหัวนอน หรือแม้แต่ขงเบ้ง ยอดกุนซือผู้ปราดเปรื่อง ก็ยังเคยพ่ายศึกที่เกเต๋ง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้มาได้คืออะไร คำตอบก็คือ วิธีคิดบวกแบบสามก๊กที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว ในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะพาคุณไปถอดรหัสความคิดของบุคคลสำคัญในสามก๊ก เพื่อให้คุณได้เห็นว่าพวกเขาใช้หลักคิดใดในการเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นบันได ใช้ความผิดพลาดเป็นบทเรียน และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนติดตามพวกเขาจนวินาทีสุดท้าย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำในองค์กร เป็นพนักงานที่กำลังเผชิญความท้าทาย หรือเป็นใครก็ตามที่กำลังมองหาพลังใจในการก้าวเดินต่อไปในชีวิต เนื้อหาจากสามก๊กนี้จะมอบมุมมองที่เฉียบคมและทรงพลังให้กับคุณได้อย่างแน่นอน เราไม่ได้มานั่งเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ แต่เรากำลังจะมาเรียนรู้ศิลปะการคิดบวกในแบบฉบับนักรบและนักปราชญ์ที่ยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งความขัดแย้ง และใช้มันเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ชัยชนะที่แท้จริง พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูที่หลักคิดสำคัญจากตัวละครกันเลยครับ เมื่อเราเจาะลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของตัวละครหลักในสามก๊ก เราจะพบว่าแต่ละคนมีหลักการคิดบวกที่แตกต่างกันไปตามบุคลิกและเส้นทางชีวิตของพวกเขา แต่ทั้งหมดล้วนมีจุดร่วมกันคือ ความไม่ยอมแพ้ และการเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์ เรามาเริ่มที่บุคคลแรกที่เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุด นั่นคือโจโฉ
โจโฉมักถูกมองว่าเป็นตัวแทนของคนฉลาดแกมโกง แต่ถ้ามองในแง่มุมของการคิดบวก และการบริหารจัดการความล้มเหลว โจโฉคือปรมาจารย์ที่แท้จริง หลักคิดบวกของโจโฉคือ การมองทุกความพ่ายแพ้เป็นแค่การถอยกลับไปตั้งหลัก เพื่อก้าวให้ไกลกว่าเดิม สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในตัวโจโฉคือ ความสามารถในการยอมรับความจริงอันโหดร้ายได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเขาพ่ายศึกที่ผาแดงอย่างยับเยิน จนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว แทนที่จะจมปลักอยู่กับความสูญเสีย โจโฉกลับหัวเราะออกมาพร้อมกับกล่าวว่า หากกุยแกอยู่ก็คงไม่เป็นเช่นนี้ การหัวเราะในความพ่ายแพ้ของเขานั้นไม่ใช่การเสียสติ แต่เป็นการปลดปล่อยความตึงเครียด และเป็นการส่งสัญญาณให้ลูกน้องเห็นว่า ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นแค่บทเรียนที่ต้องจ่ายราคาแพง แต่เรายังไม่ตาย เรายังไปต่อได้ นี่คือการคิดบวกที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง Realistic Optimism คือการไม่ปฏิเสธความเจ็บปวด แต่เลือกที่จะโฟกัสไปที่สิ่งที่เราเรียนรู้ได้ และสิ่งที่เหลืออยู่เพื่อเริ่มต้นใหม่ โจโฉยังเน้นย้ำถึงคำว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ที่สะท้อนถึงการไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่ใช้ความพยายามและสติปัญญาของมนุษย์เป็นเครื่องมือในการสร้างอนาคต นี่คือสุดยอดพลังใจของผู้ที่ต้องการจะเป็นใหญ่ และไม่ยอมให้ความหวาดกลัวมาฉุดรั้งเขาไว้ ต่อมาคือเล่าปี่ ผู้ถูกยกย่องว่าเป็นผู้มีคุณธรรม แต่เส้นทางชีวิตของเขานั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก การเร่ร่อน และการพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลักคิดบวกของเล่าปี่คือ ความศรัทธาในคุณธรรม และความไม่ย่อท้อต่อความฝันในการกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น เล่าปี่ไม่ได้มีกำลังพลหรือทรัพย์สมบัติมากมายในตอนเริ่มต้น แต่เขามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือเสน่ห์และอุดมการณ์ที่สามารถดึงดูดคนดี คนเก่ง และคนมีความสามารถอย่างกวนอู เตียวหุย และขงเบ้ง ให้เข้ามาร่วมต่อสู้กับเขาจนวินาทีสุดท้าย นี่คือการคิดบวกที่แผ่ออกมาในรูปแบบของความเชื่อมั่นในตนเองและเพื่อนร่วมทีม เล่าปี่เชื่อในคุณค่าของความเป็นคน และเขาแสดงออกซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตน และการให้เกียรติผู้อื่นเสมอ การที่เขาไม่ทิ้งความฝัน ไม่ว่าจะต้องเจอกับมรสุมใดก็ตาม แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ ที่ไม่ยอมให้ความล้มเหลวชั่วคราวมาบั่นทอนเป้าหมายระยะยาวของเขา สำหรับเล่าปี่ ความคิดบวกคือ มองว่าตราบใดที่ยังมีคนดีอยู่ข้างกาย ความสำเร็จก็ยังเป็นไปได้เสมอ และสุดท้ายคือยอดกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ ขงเบ้ง ขงเบ้งเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาและความรอบคอบ หลักคิดบวกของขงเบ้งคือ การใช้สติและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเป็นเครื่องมือในการควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ขงเบ้งวางแผนทุกอย่างอย่างละเอียดรอบคอบ ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อย ไปจนถึงยุทธศาสตร์การรบครั้งใหญ่ เขาไม่เคยปล่อยให้โชคชะตา หรือความบังเอิญเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์มากนัก คำคมที่ว่า ถ้าสติไม่มา ปัญญาก็ไม่มี ของขงเบ้ง ตอกย้ำถึงความสำคัญของการมีสติปัญญาที่เฉียบคม เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ปัญหา และหาทางออกที่เป็นบวกที่สุดในทุกสถานการณ์ แม้แต่เมื่อเขาต้องใช้กลยุทธ์เมืองว่าง หรือการเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ขงเบ้งก็ยังคงมีความมั่นใจในแผนการของตนเอง เพราะเขาได้เตรียมการและคิดคำนวณความเป็นไปได้ไว้ล่วงหน้าอย่างถี่ถ้วนแล้ว นี่คือการคิดบวกที่เกิดจากการเตรียมพร้อม และการลงมือทำอย่างเชี่ยวชาญ ไม่ใช่การหวังพึ่งโชคช่วย แต่เป็นการสร้างโชคขึ้นมาด้วยตนเอง ผ่านความสามารถที่พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง
สรุปง่ายๆ คือโจโฉสอนให้เรายอมรับความพ่ายแพ้ และลุกขึ้นสู้ด้วยความพยายาม เล่าปี่สอนให้เรายึดมั่นในอุดมการณ์และให้ความสำคัญกับผู้คน ส่วนขงเบ้งสอนให้เราใช้ปัญญาและความรอบคอบในการกำหนดโชคชะตาของตนเอง หลักคิดเหล่านี้คือรากฐานสำคัญของวิธีคิดบวกแบบสามก๊กที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงต่อไปครับ หลังจากที่เราได้ถอดรหัสหลักคิดอันทรงพลังจากตัวละครเอกในสามก๊กไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะหยิบเอาวิธีคิดบวกแบบสามก๊กเหล่านี้ มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง และก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง เพราะไม่ว่าจะเป็นยุคสามก๊กหรือยุคปัจจุบัน ความท้าทายในชีวิตก็ยังคงอยู่ เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น ประการแรกเรามาดูที่หลักคิดของโจโฉ เรื่อง Realistic Optimism และการเรียนรู้จากความล้มเหลว ในชีวิตการทำงานหรือการทำธุรกิจของเราย่อมมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเป็นธรรมดา บางครั้งเราลงทุนไปแล้วล้มเหลว หรือโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำกลับไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ หากเรามีวิธีคิดแบบโจโฉ เราจะไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิดหรือความท้อแท้ แต่เราจะใช้วิธีหัวเราะกับความผิดพลาด ในเชิงสัญลักษณ์คือการยอมรับมันอย่างรวดเร็ว แล้วตั้งคำถามทันทีว่าเราเรียนรู้อะไรจากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ และทรัพยากรที่เหลืออยู่มีอะไรบ้างที่เราจะใช้มันเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้ นี่คือการเปลี่ยนคำว่าล้มเหลว ให้กลายเป็นข้อมูลและบทเรียนที่มีราคาแพง ที่คู่แข่งยังไม่เคยได้รับ หากคุณสามารถถอดบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว และลุกขึ้นตั้งหลักได้ทันที นั่นหมายความว่าคุณได้ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้ว ในขณะที่คนอื่นยังคงเสียเวลาจมอยู่กับความเสียใจ การคิดบวกในบริบทนี้คือการเชื่อมั่นในความสามารถในการปรับตัว และการเติบโตอย่างแท้จริงนะครับ ประการที่ สอง คือการนำหลักคิดของเล่าปี่มาใช้ในการสร้างความสัมพันธ์และแรงบันดาลใจ เล่าปี่สอนให้เรารู้ว่า พลังของความซื่อสัตย์และอุดมการณ์ที่ชัดเจน สามารถดึงดูดพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดเข้ามาในชีวิตเราได้ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและผลประโยชน์ การสร้างทีมที่แข็งแกร่งและมีความจงรักภักดีต่อกัน ถือเป็นหัวใจของความสำเร็จทุกชนิดก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำทีมหรือเป็นส่วนหนึ่งของทีม การคิดบวกแบบเล่าปี่ คือการให้ความสำคัญกับผู้คนก่อนผลประโยชน์ การแสดงออกซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตน การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการให้เกียรติในความสามารถที่แตกต่างกันของแต่ละคน จะทำให้คุณกลายเป็นบุคคลที่น่าร่วมงานด้วย และน่าติดตาม นี่คือการลงทุนในทุนทางสังคมที่มีค่ามากกว่าเงินทองใด ๆ เมื่อคุณมีทีมงานที่รักและศรัทธาในวิสัยทัศน์ร่วมกัน แม้ต้องเจอกับศึกหนักแค่ไหน ทีมก็จะพร้อมยืนหยัดอยู่เคียงข้างคุณ นี่คือวิธีคิดบวกที่สร้างพลังขับเคลื่อนจากภายในสู่ภายนอกครับ
ประการสุดท้ายเราจะใช้ปัญญาของขงเบ้งในการเตรียมพร้อมและควบคุมโชคชะตา ขงเบ้งไม่ได้หวังพึ่งดวง แต่เขาใช้การวางแผนล่วงหน้าอย่างละเอียดถี่ถ้วน คำว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนของขงเบ้ง ไม่ได้แปลว่าเราต้องต่อต้านฟ้าดิน แต่หมายถึงเราต้องใช้ความรู้และความสามารถของเราในการกำหนดเส้นทางชีวิตให้ดีที่สุด การคิดบวกแบบขงเบ้งคือการลดความกังวลด้วยการเพิ่มการเตรียมพร้อม หากคุณกังวลเกี่ยวกับอนาคต แทนที่จะปล่อยให้ความกังวลนั้นกัดกินจิตใจ ลองหันมาวางแผนการเงิน การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการสร้างแผนสำรองในสถานการณ์ต่างๆ การเตรียมการที่ดี เปรียบเหมือนการมีสติปัญญาที่พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ เมื่อเกิดวิกฤต คุณจะไม่ตื่นตระหนก แต่จะสามารถหยิบแผนที่ที่เตรียมไว้มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น หากคุณต้องการมีชีวิตที่สงบและประสบความสำเร็จ จงใช้ความรอบคอบและวิสัยทัศน์ในการจัดระเบียบชีวิตของคุณ เหมือนที่ขงเบ้งจัดระเบียบแผนการรบในสงคราม การทำเช่นนี้จะทำให้คุณสามารถมองเห็นโอกาส ในขณะที่คนอื่นมองเห็นแต่ปัญหา นี่คือแก่นแท้ของการประยุกต์ใช้ วิธีคิดบวกแบบสามก๊กเพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าให้กับตัวคุณเอง มาถึงบทสรุปของเรื่องราวการคิดบวกอันทรงพลังจากวรรณกรรมสามก๊กในวันนี้ครับ เราได้เดินทางผ่านความคิดของสามบุคคลสำคัญ ที่แม้จะมาจากคนละขั้ว แต่ต่างก็ใช้วิธีคิดบวกในแบบฉบับของตนเอง เพื่อก้าวข้ามความวุ่นวาย และสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ หลักการเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าในอดีต แต่เป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่สามารถใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย และวันนี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่า แก่นแท้ของการคิดบวกแบบสามก๊กนั้น ประกอบด้วยสามเสาหลักที่สำคัญที่สุด เสาหลักแรกคือ ทัศนคติแห่งการเรียนรู้จากความพ่ายแพ้แบบโจโฉ คือการยอมรับความจริงอย่างรวดเร็ว ไม่เสียเวลาจมอยู่กับอดีต แต่เปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นบทเรียนที่มีราคาแพง และใช้ความมานะพยายามของตนเอง เพื่อสร้างโชคชะตาขึ้นมาใหม่ การล้มเป็นเรื่องธรรมดา แต่การลุกให้เร็วต่างหากคือชัยชนะที่แท้จริง เสาหลักที่สองคือ พลังแห่งอุดมการณ์และการสร้างศรัทธาในผู้คนแบบเล่าปี่ คือการยึดมั่นในคุณธรรม และความฝันอันยิ่งใหญ่ สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งด้วยความซื่อสัตย์และให้เกียรติผู้อื่น เพราะตราบใดที่คุณมีผู้คนที่มีคุณภาพอยู่เคียงข้าง และทุกคนมีเป้าหมายร่วมกัน คุณก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ไปได้เสมอ และเสาหลักที่ สาม คือ สติปัญญาและการเตรียมพร้อมที่ควบคุมทุกสิ่งแบบขงเบ้ง คือการใช้ความรอบคอบและการวางแผนที่ละเอียดอ่อน มาเป็นเกราะป้องกันความไม่แน่นอน การไม่ปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามยถากรรม แต่ใช้ความรู้และความสามารถในการคาดการณ์และกำหนดทิศทางของตนเอง การเตรียมการที่ดี คือการคิดบวกที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และทำให้คุณมั่นใจได้ว่า คุณพร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น